Hello guys, welcome to my channel. Are you busy right now? Do you have time to practice English with me? And you are with me, Ole. สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโอเล่นะครับ โอเล่ถามว่าทุกๆคนกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่านะครับ มีเวลาสักนิดนึงที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับโอเล่ไหมนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการที่จะบอกว่าเรากำลังยุ่งอยู่นะครับ หรือคำว่า busy นั่นเองนะครับ busy เป็นคำ adjective นะครับ แปลว่ายุ่งเนาะถ้าเกิดเราจะบอกว่า เอ้ย ฉันกำลังยุ่งอยู่ตอนนี้นะครับ I am busy right now. I am busy right now. แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้คำว่า busy เนี่ยเราจะพูดยังไงได้อีกนะครับ ที่มันจะมีความหมายเกี่ยวกับว่าฉันกำลังยุ่งอยู่นะครับ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับ ประโยคแรกนะครับ I am juggling a lot right now. I am juggling a lot right now. การ juggle ก็คือเป็นกริยานะครับ แปลว่าการโยนลูกบอลนะครับ ตั้งแต่ 3 ลูกหรือมากกว่า 3 ลูกขึ้นไป และพยายามที่จะจับมันให้ได้ในเวลาที่รวดเร็วนะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับว่าเรากำลังแบบโยนลูกบอลหลาย ๆ ลูกเข้าไปนะครับ แล้วก็แบบยุ่งนะครับต้องจับมันให้ได้ จับมันให้ได้นะครับ จับมันให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือมีความหมายว่าเรากำลังยุ่งอยู่กับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนั่นเอง ลูกบอลก็เปรียบเสมือนกับงานหลาย ๆ งานที่เรากำลังพยายามจะทำให้มันเสร็จนั่นเองนะครับ I am juggling a lot right now. ประโยคที่สองนะครับ เราก็สามารถพูดได้อีกว่า I am slammed. I am slammed. คำว่า slam นะครับ slam เนี่ยแปลว่าการที่เราโยนนะครับ โดยใช้กำลังนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยิน slam dunk ใช่ไหมที่แบบโยนลูกบอลโยนลูกบาสลงห่วงด้วยแรงแบบด้วยแรงของนักบาสอะเนาะแบบให้มันลงห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ slam หมายถึงแบบโดนอัดนะครับ แบบฉันโดนงานหลายอย่างอัดเข้ามานะครับ <laughs> มันทำให้ฉันขยับตัวไปไหนไม่ได้ทำให้ฉันแบบเฮ้ยฉันต้องทำงานให้เสร็จงานมันอัดเข้ามา I'm slammed. I'm slammed นะครับ ประโยคที่ 3 นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินนะครับ ประโยคนี้มาแล้วนะครับ I've got a lot on my plate. I've got a lot on my plate หรือ I've got too much on my plate. I've got too much on my plate. Plate ก็คือจานใช่ไหมครับ จานเนี่ยมันมีพื้นที่แบบ limited space นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่จำกัดเนาะ I've got a lot ก็คือเรามีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอยู่ในจานของเรา ก็คือเปรียบเสมือนงานนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะสื่อถึงว่าเรากำลังยุ่งอยู่นั่นเองนะครับ I've got a lot on my plate.
ประโยคที่ 4 นะครับ เราอาจจะพูดว่า My schedule is packed. My schedule is packed. Packed ก็คือแบบเต็มไปหมดเลยครับ My schedule is packed ก็คือตารางงานของฉันมันเต็มนะครับ ตารางงานของฉันเต็ม ก็สื่อถึงว่าเรายุ่งนั่นเองนะครับ My schedule is packed. ประโยคสุดท้ายนะครับ Things are really hectic right now. Things are really hectic right now. คำว่า hectic นะครับ แปลว่าเป็นคำ adjective นะครับ แปลว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ Things are really hectic right now ก็คือตอนนี้ฉันกำลังวุ่นวายแบบยุ่งเหยิงกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาก ก็คือแปลว่าฉันกำลังยุ่งอยู่นั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็คือรูปประโยคนะครับ 5 ประโยคที่เราสามารถที่จะพูดหรือว่าเลือกใช้ได้ ว่าเฮ้ยฉันกำลังยุ่งอยู่นะครับ Things are really hectic right now for me นะครับ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับ เจียดเวลาในแต่ละวันของเราอาจจะเป็นสัก 5 นาที 10 นาที มาลองฝึกภาษาอังกฤษบ้างนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาความรู้และทักษะภาษาอังกฤษของเราให้มันเก่งขึ้นนะครับโอเล่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับใครหลายคนที่กำลังเป็น self English learner นะครับ หรือว่าฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ don't forget to click like and subscribe or share the video if you think it's useful for others and yourself. ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ที่โอเล่จะพยายามอัปโหลดเข้ามานะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ I'll see you guys later. Okay, bye.